วันนี้ค่ะพี่แอนนี่จะมารีวิวค่ะทุกคนก็คือมีลูกค้านะคะมาฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานกับพี่แอนนี่แล้วเขาไปสัมภาษณ์งานกับผู้บริหารค่ะแล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างสวัสดีค่ะคุณเหมียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอนนี่
ไปสัมภาษณ์มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ยินดีที่ได้พบอีกครั้งนะคะ อะไรนะคะ
ไปสัมภาษณ์มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ขออีกที ดีค่ะ <laughs> ดีมากค่ะ แล้วก็ ผ่านงานแล้วนะคะ
เย้ได้งานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้งาน
อ่า
ในระยะเวลาแค่3 วัน
บอกความรู้สึกตอนที่แบบว่าไปสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลยก็ ไม่คิดว่าเขาจะเรียกไปสัมภาษณ์ด้วยซ้ำเนาะ <laughs> แล้วก็ ตอนที่เขาโทรมานัดให้ไปสัมภาษณ์งานนะคะก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นคนที่ ทำงานที่เดิมมายาวนาน10 กว่าปีอะค่ะไม่เคยได้เปลี่ยนงานเลยเลยไม่รู้ว่าการสัมภาษณ์งานเป็นยังไงรู้แต่ว่าโอเคเขาถามอะไรมาก็ตอบในสิ่งที่เราเคยทำ
อืม
แล้ว เราทำอะไรมาเราก็แค่เล่าให้เขาแต่เนื้องานของเราอ่ะมันค่อนข้างเยอะไงเขาคงไม่มีเวลามานั่งฟังเราแบบ2 ชั่วโมงหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขา
อืม อืม
หรือถ้าเราจะสโคปให้มันสั้นลงมันก็คงไม่ได้ใจความ
อืม
นั่นแหละค่ะมันก็เลยมีความตื่นเต้นมากๆนะคะค่ะ
เรามาฝึกซ้อมสัมภาษณ์กับแอนนี่แล้วตอนที่แบบไม่ได้ฝึกซ้อมกับมาฝึกซ้อมแล้วมันต่างกันยังไงคะ
ต่างนะคะคือต้องเท้าความก่อนนะว่า เหมียวเนี่ยลาออกมาไม่ได้ คือลาออกจากงานที่เก่ามาด้วยแบบว่าต้องออกมาดูแลที่บ้านนะเนาะแล้วมาช่วยงานที่บ้านด้วยอะค่ะแล้วก็ พอทุกอย่างมันลงตัวค่ะเราก็รู้สึกอยากจะกลับไปทำงานที่เรารักอะนะคะที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราได้มีโอกาสอะค่ะเรา มีบริษัทใหญ่นะคะแบบว่า มาขอนัดสัมภาษณ์เราอะค่ะสองประมาณ สองที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสองที่
อืม
สองสามที่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่า ไม่ผ่านทั้งหมดเลยซึ่งเหมียวก็เล่าอย่างที่เหมียวได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะก็คือได้เล่าประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา <laughs> หรือเราพูดไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้อะก็คือแบบคนไม่เคยได้สัมภาษณ์งานนะเนาะมันก็เลยแบบพอเรามีการสัมภาษณ์งานที่ใหม่มันก็ทำให้เราไม่รู้ว่า แล้วมันจะต้องยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะหลังจากที่เรามีประสบการณ์สัมภาษณ์งานมา3 ครั้งอะค่ะเราก็กลับมาพิจารณาตัวเองนะคะว่าเอ๊ะเรา เราคำที่เราใช้มันอาจจะไม่ได้ดูสวยหรือเปล่าหรือมันดูแบบ ดูแบบงงๆหรือเปล่าหรือว่าดูแบบเขาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดเราเข้าใจอยู่คนเดียวอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจากการสัมภาษณ์งาน3ที่เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า เราลองกลับมาดูแลลองกลับมาดูตัวเองซิว่าเรา พลาดตรงไหนหรือว่าเราต้องกลับมาฝึกซ้อมตรงไหนซึ่งเหมียวอะ
อืม
กลับมาก็นั่งเขียนรายละเอียดงานของเรากลับมาดูเอ๊ะมันดีแล้วหรือยังหรือว่าเราลองฝึกซ้อมพูดกับหน้ากระจกเอ๊ะเรามีตรงไหนหรือเปล่าแต่มันก็ด้วยนะคะอีกเรื่องนึงก็คือเหมียวเป็นคนค่อนข้างตื่นคนนะคะ เวลาเราไม่เคยคุยกับคนแปลกหน้าแล้วมาแบบจุมถามเราเยอะๆอะจากงานที่เราทำแล้วเราเชี่ยวชาญเราชำนาญอะมันกลายเป็นว่าเราทำงานนั้น เหมือนเราไม่เคยทำงานนั้นมาเลยเหมือนกับเราไม่รู้จักงานนั้นเราจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรมาแล้วบ้างอย่างนี้เลยค่ะเหมียวตื่นขนาดนั้นเลยทั้งที่เหมียวสามารถพูดออกมาได้หมดเลยในสิ่งที่เราทำ เหมือนที่เหมียวเคยเล่าให้คุณแอนนี่ฟัง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมียวมีความรู้สึกว่าก็เลย โอเคเรามีเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเองอะแล้วเดชะบุญไปไหว้พระด้วย แล้วก็เลยทำให้เหมียวได้เจอคุณแอนนี่ด้วยนะคะสุดท้ายแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเวลาที่เหมียวมาฝึก สัมภาษณ์กับคุณแอนนี่อะค่ะทำให้เหมียวรู้สึกไม่ประหม่าเหมียวมีความมั่นใจมากขึ้นคือ ก่อนเนี่ยเหมียวไม่มั่นใจหรอกเพราะเหมียวมีการเฟลมา3ที่แล้ว พอมันเกิดอาการเฟลมันรู้สึกว่าไม่อยากทำงานละไม่ทำก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลบประวัติตัวเองออกไปหมดเลยนะคะแต่ดันแบบว่าที่ที่ไปสัมภาษณ์ที่ที่3อ่ะเขาชอบในการสัมภาษณ์งานชอบในตัวตนของเราอะค่ะก็เลยทำให้เขาได้ติดต่อเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละค่ะเหมียวก็เลยพยายามเต็มที่เพราะเขาก็คาดหวังกับเหมียวเหมือนกันเขาบอกพยายามนะคะอะไรอย่างเงี้ยอย่าตื่นเต้นนะพี่มีเวลาให้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้มาเจอกันนี่แล้วก็ฝึกมันเต็มที่เหมียวก็ค่อนข้างเครียดนะคะเอ๊ะเราจะจำได้ไหมเพราะว่า มันมีความเครียดว่าเราเป็นคนตื่นคนพอเรามาสัมภาษณ์กับคุณนี่มันความตื่นคนมันลดลงไปก็จริงแต่
อืม
สิ่งที่คุณแอนนี่เก็งข้อสอบมา คือมันตรงหมดกับที่เขาถามแต่ ข้ามกลับไปคือตอนที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์งานอ่ะ20ข้อใครจะไปจำได้วะนึกออกไหม คุณแอนนี่เข้าใจใช่ไหมคะ
เก่งเยอะมาก อันนี้เก่งเยอะมาก
และ 20 ข้อแล้วมันหลายหน้ามากๆมันหลายหน้าจริงๆนะคะเหมียวเป็นคนที่ความจำไม่ดีแต่เดชะบุญที่ 6 ชั่วโมงเนอะ2 วันวันละ3 ชั่วโมงลดให้ด้วยลดราคาให้ด้วยแล้วก็ใจดีมากช่วยเหมียวเพราะเหมียวไม่มีตังค์ <laughs> ช่วยคนตกงานเนาะแล้วก็ แถมยังมาช่วยเหมียววันรุ่งขึ้นทั้งๆที่ต้องมาฝึกกับเหมียวแค่ชั่วโมงเดียววันละชั่วโมงวันละชั่วโมงด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าให้เหมียว6 ชั่วโมง2 วันเหมียวเซอร์ไพรส์มากเลยแล้วมันทำให้เหมียวได้พูดคุณแอนนี่ถามเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆหลายๆครั้งจนมันคำถามมันจำอยู่ในหัวแต่เราอะไม่ได้จำคำตอบแต่คำตอบที่คุณแอนนี่ให้มาเนี่ย เหมียวก็เอามาตัดให้เป็นเอกลักษณ์เป็นตัวตนของเหมียวแทนเพื่อที่ให้การสัมภาษณ์งานนะคะมันดู smooth มากขึ้น พอมันดู smooth นี่คือการแก้ปัญหาของเหมียวนะคะคือเหมียวจำไม่ได้หรอกคำถามคำตอบอะ20 ข้อแล้วมันยาวมากเหมียวจำไม่ได้เหมียวเลยเลือกจำคำถามที่คุณแอนนี่เกร็งมาให้นะคะแล้วก็ เอามาประยุกต์คำตอบที่คุณแอนนี่ให้มาแล้วเหมียวก็มาปรับคำใช้ให้เป็นตัวของเราเองมากที่สุด นั่นแหละค่ะ กลับมานะคะ พอตอนที่ถึงเวลาสัมภาษณ์งานอะ ก็ตื่นเต้นแอบเซอร์ไพรส์มือก็สั่นใจก็สั่นแต่ก็ต้องขอบคุณทีมผู้บริหารด้วยค่ะว่าเขาก็ทำให้เรารู้สึกเป็นกันเองไม่ให้เรารู้สึกตื่นเต้นเหมือนคอยเอาใจช่วยเราอะค่ะ ค่ะก็ถามมาแล้วก็ถามรัวมากใน20ข้อ10กว่าข้อที่เขาถามเรามา เหมียวพยายามตอบอย่างใจเย็นตั้งสติมือก็สั่นใจก็เย็น คือใจมันเต้นตุบๆเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นแล้วอะค่ะมือสั่นมากแต่พยายามแบบ ฟังที่เขาถามแล้วก็ตอบ ให้ดีที่สุดแล้วก็ตอบให้เป็นตัวเองแล้วพยายามอย่าพูดน้ำพูดในสิ่งที่คุณแอนนี่เคยแบบสอนมาแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้อะค่ะสุดท้ายอะค่ะคำถามที่เขาถามมาถามเยอะนะเหมียวว่ามันน่าจะเกิน10กว่าข้อแต่ตอนนั้นน่ะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านงานด้วยเพราะว่า เราดูเสพสื่อมาเยอะ เขาบอกว่าคนที่สัมภาษณ์งานแค่ใช้เวลาสั้นๆน่ะมักจะไม่ผ่านงาน ส่วนคนที่จะได้งานคือคนที่เขาอยากจะได้ทำงานเลยคือคนที่สัมภาษณ์ชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้งาน ตอนแรกก็มีความรู้สึกจะได้ปะวะแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว เราไม่มีตรงไหนที่ เรารู้สึกว่าเราพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ได้3วันต่อจากนั้นน่ะก็ได้งานรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณแอนนี่มากๆเลยนะคะที่ทำ ช่วยแนะนำช่วยเก็งคำถามให้เหมียวแล้วก็ฝึกให้เหมียวตอบคำถามได้ดีขึ้น รู้สึกว่าตอบเหมือนเป็นคนที่ professional อะค่ะเหมือนคนที่จบการศึกษาจากออกซฟอร์ดอะไร <laughs> feel แบบนั้นนะคะ อันนี้คือไม่ได้เวอร์เกินจริงนะคะ แต่ว่าคือรู้สึกจากใจเลย แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่า อะไรที่เหมียวรู้สึกว่าอยากจะรู้หรือว่าติดขัดตรงไหนอะครูแอนนี่คลี่คลายให้เหมียวหมดเลย แล้วเหมือนเป็นพลังบวก แล้วก็เป็น attitude ที่ดีให้กับเหมียวเป็น mindset ที่ดีให้กับเหมียวอะค่ะ ให้เหมียวมองอีกภาพหนึ่งได้ดีมาก
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พี่แอนนี่รู้สึกปลื้มปริ่มมากๆเลยค่ะ และถ้าวันนี้นะคะ ใครยังรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในการสัมภาษณ์งาน แล้วอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน อยากจะ present ตัวเองให้เก่งๆ ให้ HR หรือผู้บริหารเนี่ยสนใจเราประทับใจเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะพี่แอนนี่และทีมงานค่ะจะช่วยฝึกคุณไกด์คุณให้ตอบคำถามแบบมืออาชีพได้ค่ะ